สวัสดีครับ ผมอาจารย์เป้ศิริวัฒน์นะครับ อาจารย์สอนแผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ซึ่งในวันนี้นะครับนะครับ ผมจะมาอาสอนพวกเรานะฮะนะครับนักเรียนทุกคนนะครับในรายวิชาอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรมนะครับ ซึ่งหน่วยนี้นะครับก็จะเป็นการใช้ออสซิลโลสโคปนะครับวัดนะครับวัดแรงดันสัญญาณไฟกระแสสลับนะครับ สัญญาณไฟกระแสสลับ สัญญาณไฟ เอ ซี นะฮะแล้วก็วัดคลื่นความถี่นะครับ หาคลื่นความถี่นะครับ เอาเป็นว่าอันดับแรกนะครับ สัญญาณไฟนะครับ สัญญาณไฟกระแสสลับ เอ ซี นะครับ อาจารย์ก็เอามาจากเครื่อง function gen เครื่องนี้นะครับ function gen เครื่องนี้นะครับ ปล่อยมา ยี่สิบ โวลต์นะครับ หรือ ยี่สิบ วี บี พี นะครับ ปล่อยออก output มานะครับ แล้วก็นำ scope ตัวนี้นะครับ มาวัดนะครับ ตอนนี้อาจารย์วัดแล้วนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูนะครับ ว่าเราจะได้ ยี่สิบ โวลต์ไหม ยี่สิบ วี บี พี ไหมนะครับอ่ะจากที่อาจารย์ได้วัดนะครับ ได้ตั้งไว้นะครับ ตั้งค่าไว้ก็คือในส่วนของตรงนี้นะครับ อ่า วี พี นะครับ เดี๋ยวมันจะมีอ่าครึ่งซีกนะครับ แรงดันครึ่งซีกนะครับของไฟสลับ แล้วก็ทั้งครึ่งซีกบวก แล้วก็ครึ่งซีกลบนะครับ เรามาดูครึ่งซีกก่อนนะครับ ครึ่งซีกนะครับ เราก็ดูนะครับ เราเอาจำนวนช่องนะครับนะครับจำนวนช่องนะครับนับจากนะครับแกน x นะครับแกน x ขึ้นไปนะครับครึ่งซีกเอามาคูณกับโวลต์เทียบกับ ดี วี ที่ตั้งไว้นะครับ ซึ่งโวลต์เทียบกับ ดี วี นะครับ ตัวนี้นะครับมันก็คือนะครับมันทำหน้าที่ลดทอนสัญญาณ Input นะครับทั้งสอง Channel นะครับลดทอนสัญญาณ Input ทั้งสอง Channel นะครับนะแล้วก็เลือกความไวของสัญญาณนะครับ Input นะครับตัวนี้นะครับโวลต์เทียบกับ ดี วี ตัวนี้นะครับอ่ะเอาเป็นว่าเรามาดูนะครับแรงดัน วี พี เลยนะครับจำนวนช่องที่นับได้นะครับ นับได้หนึ่งนะครับหนึ่งช่องนับขึ้นไป สอง ช่องนะครับ ทีนี้ก็เอาจำนวนช่องนะครับที่เรานับได้นะครับ มาคูณกับโวลต์เทียบกับ ดี วี นะครับที่เราตั้งไว้นะครับ อาจารย์ตั้งไว้ที่ห้านะครับ ตั้งไว้ที่ห้าโวลต์นะครับ แล้วนะครับทีนี้เราก็จะเอาสองที่นับได้สองช่องเมื่อกี้สองคูณห้านะครับได้สิบนะครับ แสดงว่า วี พี นะครับแรงดันครึ่งซีกได้สิบโวลต์นะครับสิบโวลต์นะครับได้สิบโวลต์ทีนี้นะครับทีนี้มาดู วี บี พี นะครับว่าได้กี่โวลต์นะครับ วี บี พี ก็คือจำนวนช่องที่นับได้ทั้งซีกบวกแล้วก็ซีกลบนะครับซีกบวกขึ้นไปนะครับซีกบวกนี่ก็เป็นซีกลบลงมานะครับ แล้วก็มาคูณกับโวลต์ที่กับ ดี วี ที่ตั้งไว้จะได้ วี บี พี นะครับแรงดัน วี พี จะได้เท่ากับ ยี่สิบ จากเครื่องฟังก์ชัน เจน ที่ตั้งไว้ไหมนะครับก็ลองนับดูนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ได้สี่ช่องนะครับทั้งซีกบวกแล้วซีกลบได้สี่ช่องทีนี้ก็มาคูณกับห้านะครับสี่คูณห้าได้ยี่สิบ นะครับโอเคนะครับแสดงว่า วี พี พี นะครับคือแรงดันทั้งซีกบวกและซีกลบของแรงดันไฟสลับได้ยี่สิบโวลต์เท่ากับแรงจ่ายที่ป้อนเข้ามาคือยี่สิบโวลต์นั่นเองครับนี่คือการวัดค่าแรงดัน ของ ไฟกระแสสลับนะครับทีนี้ เราลองมาวัดความถี่นะครับเราลองมาวัดความถี่กันนะครับนะความถี่นะครับความถี่นะครับ ก็คือในการวัดความถี่นะครับเราจะเอาจำนวนช่องที่นับได้ ตามแนวนอน หนึ่ง cycle นะครับมาคูณกับ time เทียบกับ ดี วี ที่ตั้งไว้ นะครับ time เทียบกับ ดี วี ตัวนี้นะครับคือความเร็วของฐานเวลา นะครับความเร็วของฐานเวลานะครับ อ่าเราก็ลองดูหนึ่ง cycle ยังไงหนึ่ง cycle ก็คือ เริ่มนะครับซีกบวกขึ้นมานี้ดีดขึ้นมานี้ มาถึงซีกลบอยู่นี่นะครับหนึ่ง cycle ก็คือจากนี่ มานี่เป็นหนึ่ง cycle นะครับนะครับทั้งคลื่นบวกนะครับแล้วก็คลื่นคลื่นคลื่นลบนะครับมารวมกัน นะครับแสดงว่าหนึ่ง cycle นะครับนับได้หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับหนึ่ง cycle นับได้สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่นับได้สี่ช่อง นะครับก็เอาจำนวนนับได้ตามแนวนอนสี่ช่อง นะครับ นะครับตัวนี้นะครับมาคูณกับ นะครับคูณกับสิบ นะครับคูณกับสิบเพราะว่า time เทียบกับ ดี วี อาจารย์ตั้งไว้ที่สิบนะครับที่สิบเอ่อ millisec นะครับนะนะเราก็จะได้ยังไงครับสี่คูณสิบเท่ากับสี่สิบ นะครับสี่สิบ millisec นะครับเราได้สี่สิบ millisec แล้วนะครับทีนี้ เราทำยังไงนะครับสูตรเขาบอกว่าความถี่ต้องเอาหนึ่งมาหารกับ t มาหารกับค่าเวลานะครับเราได้ค่าเวลาแล้วที่สี่สิบ นะครับสี่สิบ millisec นะครับเราก็หนึ่งนะครับเอาหนึ่งนะครับมาหารกับค่าค่าเวลาที่เราได้นะครับหนึ่งมาหารสี่สิบนะครับหนึ่งหารสี่สิบก็ได้ยี่สิบห้านั่นเองนะครับยี่สิบห้าตอบก็คือค่าค่าเวลาที่เราได้คือยี่สิบห้าเฮิรตซ์นั่นเองนะครับนะครับนี่คือการหาไม่ว่าจะเป็นแรงดันไฟ กระแสสลับแล้วก็การหาคาบของช่วงเวลา นะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับอาจารย์เป้ศิริวัฒน์นะครับก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเอาไว้เจอกันใหม่นะครับในส่วนของ บทเรียนหน้านะครับเป็นการหาความต่างเฟสนะครับของช่องสองช่องสัญญาณเลยนะครับนะครับสำหรับ ในหน่วยนี้ก็พบกันใหม่นะครับในหน่วยหน้านะครับสวัสดีครับ